ล่าสุดเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของที่น่าน
อืมครับ
คือเป็นฮีทสโตรก วูบเลยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องพาช่วยกันส่งโรงพยาบาลแต่อีกหนึ่งราย หัวใจวายจนเสียชีวิตนะคะ
อืม
ทางด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ท่านก็เดินทางไปร่วมไว้อาลัยเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิต ขณะลาดตระเวนป้องกันไฟป่าที่จังหวัดน่านค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ท่านก็เดินทางมาเคารพศพนายพันศักดิ์ใจมงคลเป็นเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังผืนป่าอุทยานแห่งชาติขุนน่าน เพื่อสดุดีแก่วีรชนผู้ปฏิบัติงานให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบ บ้านนากอก ตำบลภูฟ้า อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน คุณพันศักดิ์เสียชีวิตในช่วงค่ำของวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ขณะออกไปปฏิบัติงานลาดตระเวนป้องกันและเฝ้าระวังไฟป่าระหว่างบ้านดงผาปูน ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ ลัดเลาะแนวเขาไปตามแนวเขตติดต่อกับ บ้านห่างทางหลวง ตำบลภูฟ้า อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านค่ะ ระยะทางเนี่ยคือเป็นภูเขาสูงชันแล้วระยะทางประมาณกว่า สิบ กิโลเมตร เบื้องต้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวรวม หนึ่งแสนหกหมื่น บาท โอกาสนี้ท่านอธิบดีค่ะ ก็ได้กล่าวให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติงานอย่างหนักในการป้องกันไฟป่าในแต่ละพื้นที่ เนื่องจากสภาพพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากลำบาก ประกอบกับสภาพอากาศในช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนจัดและแห้งแล้งดังนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายค่ะ คำนึงถึงความพร้อมของสภาพร่างกายเป็นสำคัญก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่สูญเสียขณะปฏิบัติหน้าที่อีกค่ะ